การนอกใจต่อคู่สมรสของตนเป็นบาปที่พระเจ้าเกลียดชัง
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life รายการที่จะชวนเราเฝ้าเดี่ยว แล้วก็ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่อชีวิตที่เติบโตขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณด้วยกันนะครับ กับผมศาสตราจารย์วิชิตสมมาตรศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสัน และวันนี้ผมจะชวนเราศึกษาในพระธรรมสุภาษิตบทที่ หก ข้อที่ ยี่สิบ จนถึงข้อที่ สามสิบห้า ครับ
สุภาษิตบทที่หก ข้อยี่สิบถึงสามสิบห้า
ลูกเอ๋ย จงเฝ้ารักษาบัญญัติของพ่อเจ้า และอย่าละทิ้งคำสอนของแม่เจ้า จงพันมันไว้ที่ใจของเจ้าเสมอ จงผูกมันไว้รอบคอของเจ้า เมื่อเจ้าเดินมันจะนำเจ้า เมื่อเจ้านอนมันจะเฝ้าเจ้า และเมื่อเจ้าตื่นมันจะพูดกับเจ้า เพราะบัญญัติเป็นประทีป และคำสอนเป็นแสงสว่าง และคำตักเตือนเพื่อการสั่งสอนเป็นทางแห่งชีวิต เพื่อปกป้องเจ้าไว้จากหญิงชั่ว จากลิ้นพเนาพนอของหญิงสำส่อน อย่าให้ใจของเจ้าปรารถนาความงามของนาง อย่าให้นางจับเจ้าด้วยตาเจ้าชู้ของนาง เพราะจะจ้างหญิงโสเภณีด้วยขนมปังก้อนเดียวก็ยังได้ แต่หญิงเล่นชู้ล่าชีวิตอันมีค่าของชาย คนเราจะห่อไฟไว้ที่อกของตน โดยมิให้เสื้อผ้าไหม้ได้หรือ หรือคนเราจะเดินบนถ่านที่ลุกโพลง โดยมิให้เท้าถูกไฟลวกได้หรือ บุคคลผู้เข้าหาภรรยาของเพื่อนบ้านก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่มีใครที่แตะต้องนางแล้วจะไม่ถูกลงโทษ คนเขาไม่ดูหมิ่นขโมย ถ้าขโมยเข้าลัก เพื่อบรรเทาความอยากเมื่อเขาหิว ถ้าเขาถูกจับได้ เขาต้องชำระคืนเจ็ดเท่า เขาจะต้องให้สิ่งของทั้งสิ้นในบ้านของเขา ชายที่ล่วงประเวณีย่อมไม่มีสามัญสำนึก ใครทำอย่างนั้นก็ทำลายตนเอง เขาจะได้แผลและความอัปยศ และความอดสูของเขาจะลบล้างไม่ได้เลย เพราะความหวงแหนทำให้สามีเกรี้ยวกราด ในวันที่เขาแก้แค้น เขาจะไม่เพลามือ เขาจะไม่รับค่าทำขวัญใดๆ ถึงเจ้าจะทวีของกำนัน เขาก็ไม่ยอมสงบ
ในพระธรรมสุภาษิตนะครับโซโลมอนได้เขียนถึงเรื่องที่จริงๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่อยู่ไม่ไกลจากครอบครัวของเขามากนัก ก็คือประสบการณ์ในการที่มีการเล่นชู้ และโซโลมอนได้ชี้ให้เห็นว่าประสบการณ์การเล่นชู้นำมาซึ่ง การทำลายชีวิตของครอบครัวอย่างไรบ้างโซโลมอนเริ่มต้นด้วยการที่ให้คำตักเตือนแก่ลูกๆหลานๆที่เขาจะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเชื่อฟังคำพูดของผู้ใหญ่คำแนะนำเพื่อเขาจะเรียนรู้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องโดยเฉพาะการรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าเพราะการรักษาพระบัญญัติของพระเจ้านั้นจะนำมาซึ่งสติปัญญาและทำให้เขาปลอดภัยจากการล่อลวงจากบาปการเล่นชู้และการล่วงประเวณีทั้งสิ้นนั้นด้วยโซโลมอนได้เจาะลงไปนะครับโดยเฉพาะในข้อที่ ยี่สิบ จนถึงข้อที่ สามสิบห้า พูดถึงเรื่องของการเล่นชู้หรือการร่วมประเวณีกับคนที่ไม่ใช่สามีหรือภรรยาของตนเองครอบครัวที่เสียหายและก็ครอบครัวที่แตกแยกล้วนมีสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้แต่สาเหตุสำคัญในบรรดาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวนั้นก็คือปัญหาของการนอกใจต่อคู่สมรสของตัวเองการนอกใจต่อคู่สมรสของตัวเองเป็นสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังพระองค์ไม่ทรงพอพระทัยเพราะสิ่งนี้สร้างผลกระทบเสียหายเป็นอย่างมากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวถ้าครอบครัวไม่แข็งแรงก็นำไปสู่คริสตจักรที่ไม่แข็งแรงด้วยคริสตจักรที่ไม่แข็งแรงก็นำไปสู่ภาพรวมของพระกายของพระคริสต์ที่อ่อนแอนั้นด้วยพี่น้องที่รักครับคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้าแล้วจะต้องระมัดระวังตัวในเรื่องนี้เป็นอย่างมากอาจารย์เปาโลนะครับเขียนไปถึงคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสและเตือนพวกเขาให้ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตการที่เขานอกใจต่อภรรยานอกใจต่อสามีในสังคมที่เมืองเอเฟซัสอาจเห็นเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับคนของพระเจ้าอาจารย์เปาโลเตือนว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องปกติการให้เกียรติแก่สามีเชื่อฟังสามีการที่ภรรยาจะต้องเอาใจใส่ดูแลสามีควรจะเป็นเรื่องปกติในครอบครัวเช่นเดียวกันกับสามีที่ควรจะรักเอาใจใส่ห่วงใยและเห็นภรรยาเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในร่างกายในชีวิตของตัวด้วยในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดได้แนะนำเราอย่างนั้นนี่จะช่วยสำหรับการปกป้องคู่สมรสไม่ให้นอกใจต่อกันและกันพี่น้องที่รักครับซาโลมอนได้พูดแรงมากทีเดียวถึงการล่อลวงที่ดูเหมือนหอมหวานการพเนาพนอของหญิงที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าหญิงสำส่อนจริงๆไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะครับผู้ชายก็ด้วยเหมือนกันการที่เรากระทำผิดโดยการไปมีเพศสัมพันธ์หรือมีสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับหญิงกับชายที่ไม่ใช่คู่สมรสของตนนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังแล้วเราจะปกป้องการนอกใจหรือการเล่นชู้นั้นได้อย่างไรแท้จริงแล้วทั้งคู่สมรสทั้งสองฝ่ายนะครับจำเป็นจะต้องเรียนรู้ที่จะสื่อสารถึงความรักที่ตัวเองมีนั้นแก่คู่สมรสให้เขาเข้าใจและสัมผัสได้ถึงความรักที่มีต่อกันอาจจะมี เหตุผลมากมายนะครับที่ทำให้คู่สมรสนั้นนอกใจกันแล้วก็ลงทำผิดต่อผู้อื่นและต่อครอบครัวแต่เหตุผลสำคัญก็คือความรักที่ดูจืดจางลงของทั้งสองฝ่ายการที่อยู่ด้วยกันแต่ละวันเต็มไปด้วยการทะเลาะเบาะแว้งอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้สัมผัสถึงความรักที่อีกฝ่ายหนึ่งให้นั่นเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งและเปิดช่องให้บุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตนั้นได้มีหนังสือเล่มหนึ่งแนะนำถึงความรักห้าแบบความรักห้าด้านที่จะช่วยพัฒนาความรักของทั้งสองฝ่ายให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นผู้ชายกับผู้หญิงคู่สมรสของเราอาจมีความแตกต่างจากเราเราสัมผัสความรักได้อีกแบบหนึ่งด้วยการสื่อสารอีกแบบหนึ่งแต่ภรรยาหรือสามีของเราอาจไม่เหมือนเราก็ได้ห้าอย่างนี้มีอะไรบ้างหนึ่งก็คือการให้บริการหรือการช่วยเหลือการสนับสนุนเขาภรรยาบางคนสามีบางคนชอบที่จะให้ภรรยาหรือสามีคู่สมรสทำการบริการให้จะเป็นการดูแลเอาใจใส่ในสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบของเขาส่วนที่สองคู่สมรสบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาได้รับความรักเมื่อมีคำพูดที่อ่อนหวานเมื่อมีคำพูดที่ซึ้งลึกซึ้งก็จะทำให้คู่สมรสเนี่ยรู้สึกได้ถึงความรักนั้นความรักแบบที่สามคือการสัมผัสผู้ชายบางคนผู้หญิงบางคนอาจจะชอบให้กับคู่สมรสของตนเองได้มีสัมผัสจับมือเดินไปด้วยกันแบบที่สี่คือการให้ของขวัญในวันที่เป็นวันพิเศษหรือเป็นวันที่สำคัญการให้ของขวัญก็จะเป็นวิธีทางหนึ่งสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษและรู้สึกได้ว่าคู่สมรสรักเขาและห่วงใยเขาจริงๆและในแบบที่ห้าคือการใช้เวลาด้วยกันอย่างมีคุณภาพคู่สมรสบางคนไม่ได้ต้องการของขวัญอาจไม่ได้ต้องการคำพูดที่หวานหรือสวยหรูอะไรแต่บางคนอยากจะมีเวลาร่วมกันที่มีคุณภาพคู่สมรสควรจัดเวลาที่ดีๆในการสร้างความทรงจำที่ดีต่อกันทั้งห้าแบบนี้เราควรเรียนรู้ครับและรู้ว่าคู่สมรสของเราจะรับรู้ได้ว่าเรารักเขาได้อย่างไรขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเรานะครับที่ถ้าความรักของเราทั้งสองแข็งแรงน่าจะเป็นสิ่งที่จะช่วยปกป้องเราจากการนอกใจของคู่สมรสนั้นได้ให้ท่านกับพระองค์ด้วยกันนะครับสาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้าลูกจึงอธิษฐานวิงวอนกับพระองค์เพราะณปัจจุบันมีสิ่งล่อลวงต่างๆมากมายที่ทำให้เราหลงผิดไปบ้างก็หลงผิดไปพูดคุยในเชิงที่ลึกซึ้งกับคนอื่นบ้างก็กำลังถูกล่อลวงในค่านิยมต่างๆขอพระเมตตาของพระเจ้าโปรดอวยพรและปลดปล่อยพี่น้องของข้าพระองค์ให้พ้นจากวิกฤตและการล่อลวงเหล่านั้นด้วยให้ท่านกับพระองค์จึงวิงวอนกับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือด้วยให้เขากลับใจใหม่และหันกลับมาในทางที่ถูกต้องให้ท่านกับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน CGN Thai เป็นประโยชน์กับพี่น้องคริสเตียนในประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับอยากให้เรากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่องทาง YouTube Facebook ของ CGN Thai รวมทั้งย้ายเขาเดินลำพังนะครับสนับสนุนเขาด้วยคำอธิษฐานและสามารถถวายเพื่อสนับสนุนพันธกิจของ CGN Thai ได้นะครับพระเจ้าอวยพรครับ